ประกาศผลแล้ว สาม เมนูอาหารถิ่นของจังหวัดปัตตานีที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อให้ประชาชนจังหวัดปัตตานีร่วมโหวตให้เป็นสุดยอดเมนูอาหารถิ่น หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนู เชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามเมนูที่เข้ารอบ เมนูไก่กอและ เมนูละแซ และเมนูขนมลาดูครับ จังหวัดปัตตานี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี ขอเชิญชวนชาวปัตตานี มาร่วมกันโหวตคัดเลือกเมนูอาหารถิ่นจังหวัดปัตตานี หนึ่งในสามเมนูเพื่อให้เป็นสุดยอดเมนูอาหารถิ่น หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงคะแนนโหวตได้โดยการกดอิโมจิผ่านโพสต์ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนู เชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดปัตตานี ผ่าน Facebook Fanpage กรมส่งเสริมวัฒนธรรม เมนูไก่กอและกดอิโมจิหัวใจ เมนูละแซกดหัวเราะ และเมนูขนมลาดูกดว้าวครับ โดยจะแชร์ลิงก์ Facebook และเริ่มเปิดโหวตพร้อมกันวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เลือกได้เพียงหนึ่งเมนูเดียวเท่านั้น เมนูที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้เป็นเมนูเชิดชูอาหารถิ่นประจำจังหวัดปัตตานี เมนูไก่กอและไก่ที่คลุกเคล้าด้วยเครื่องแกงจนซึมถึงเนื้อย่างพลิกไปมาบนเปลวไฟส่งกลิ่นหอมและรสชาติเข้มข้นเป็นอาหารที่สะท้อนภูมิปัญญาของชาวปัตตานีที่สั่งสมมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ละแซ เส้นละแซมีลักษณะเฉพาะที่นุ่มหนึบหอมกลิ่นข้าวใหม่รับประทานคู่ผักเหนาะแกงไตปลาและน้ำพริกต่างๆแม้ว่ามีรากฐานจากตำบลประจันแต่นิยมทั่วภาคใต้ขนมลาดูรสชาติกลมกล่อมหวานและเผ็ดร้อนจากเครื่องเทศพริกไทยกานพลูและอบเชยช่วยบำรุงเลือดลดเส้นตึงเพิ่มน้ำนมในผู้หญิงหลังคลอดจึงเป็นทั้งขนมและยาเพื่อสุขภาพครับ